สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะพาทุกๆคนทำส้มหมูนะคะ คนอีสานเขาเรียกว่าส้มหมูส้มหมู หรือแหนมหมูนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะที่จูนทำเสร็จแล้วเนาะใส่พริกสี่ก้อนแล้วก็ธรรมดาหนึ่งก้อนอ่าทำไม่ได้ยากเลยค่ะสามวันได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ เครื่องปรุงที่ใช้นะคะก็จะมีหมูสับนะคะ หมูเนื้อแดง หมูสันในก็เลาะเอาแต่เนื้อนะคะ ที่ไม่มีมันติดค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรส เกลือ กระเทียมสับหรือกระเทียมตำนะคะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจูนจะทำให้ดูวิธีง่ายๆของจูนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีทำที่ง่ายที่สุดค่ะ แหนมหมูของจูนนะคะ นี่เนื้อหมู แล้วก็เกลือค่ะ ใส่เกลือ ใส่ไปหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ใส่แล้วมันจะนัว ครึ่งช้อนชา กระเทียมสับ กระเทียมตำ แต่ตำจะดีกว่าค่ะ คั้นน้ำออกมาค่ะ ความหอมมันอยู่นี่ คั้นเลยค่ะทีเนี้ย จูนทำแบบนี้ให้ดูง่ายๆค่ะ ใส่จานเลย คั้นจนกว่าเขาจะเป็นค่ะ เป็นก็คือเนื้อมันจะหนึบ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 ติดมือเราค่ะ จูนใช้เนื้อหมูห้าร้อยกรัม ไปที่ร้าน butcher มา สวยดีค่ะ ก็เลยคิดอยากจะทำเมนูนี้ ทำไว้กินค่ะ สองสามวันก็เป็นแล้วค่ะ อืม เนี่ยค่ะ เราก็คั้นไปเลยค่ะ คั้นเบามือนะคะ คั้นจนกว่าเขาจะเป็นค่ะ จูนยังไม่ได้ใส่ข้าวค่ะ จูนจะคั้นนี่ให้เข้ากันก่อน เนี่ย ใส่ถาดให้ดูง่ายๆค่ะ จะได้เนี่ย แต่เนื้อหมูสวยค่ะ เนื้อหมูสวยจริงๆ อ่า ถุงมือ จูนเอามาสับเอง เพราะว่าที่เขาบดนะมันละเอียดไปค่ะ มันไม่อร่อย เราต้องสับพอดิบพอดีค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนนะ สับให้มันไม่ละเอียดมากค่ะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ ทำแบบอีสานบ้านๆเราอะค่ะ ข้าวสวยค่ะ หนึ่งถ้วยเล็กๆอย่างนี้แหละ ข้าวสวยนี่ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องล้างน้ำเหมือนข้าวเหนียวค่ะ ถ้าข้าวเหนียวอ่ะ เราจะต้องล้างน้ำเพื่อให้เอาเอ่อความเขาเรียกว่าอะไร ยางเหนียวๆของข้าวอะค่ะ ออกไปเนาะเนี่ยก็คั้นเข้าไปค่ะ ง่าย เมนูเช้านี้ค่ะ ก่อนออกไปเดินข้างนอก อืม กลิ่นหอมออกแล้วค่ะ กลิ่นกระเทียม จูนลืมเอาหนังยางรัดตรงถุงมือจูน ถุงมือพลาสติก กระเทียมใช้หัวหัวหนึ่งเลยนะคะ หัวใหญ่หัวหนึ่งเลยค่ะ หัวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด กลีบ กระเทียมที่เมืองนอกมันจะใหญ่หน่อย เดี๋ยวจูนขอคั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวขอคั้นแป๊บนึงค่ะ จูนคั้นมาได้สักพักนะคะ สักแป๊บนึงแล้วนี่ มันก็จะเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะเหนียว จูนลองชิมดูเขาขาดเกลือ เกลือรวมทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ผงชูรสไม่ต้องเติมค่ะ เท่านั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเขาจะเหนียวติดมืออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาจะเหนียวหนึบหนับหนึบหนับ แล้วสีเนื้อก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ เห็นไหม จากที่ยังเป็นสีแดงตอนนี้ก็เป็นสีแบบเข้มๆแล้ว เพราะว่าเขาจะ เขา เขาเป็นค่ะ ถ้าใครทำเมนูนี้ไม่เป็นมันจะเน่านะคะ อ่า เนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็มาคั้น มาปั้นให้เป็นก้อนค่ะ เพื่อที่จะง่ายต่อการห่อนะคะ ก้อนใหญ่ก้อนเล็กเอาที่สะดวกค่ะ กะไว้ว่ากินคาบละก้อน
All right. Oh, that is interesting.
<laughs> Yes.
Mm.
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนห่อเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการห่อ จูนใช้แรปค่ะ เพราะจูนไม่มีถุงพลาสติก ที่นี่ไม่มี จูนไม่ได้ซื้อมาค่ะ จูนก็จะใช้วิธีเอาแรปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ก้อนหมูใส่อย่างนี้ค่ะ เอาผ้าเปียกก่อน ตัดแรปนี่นะคะเราก็เราก็บิ้วค่ะ ทำก้อนค่ะ เราคงจะเห็นนะคะ ทำง่ายๆค่ะ พยายามไล่อากาศออก เหมือนไส้กรอกทั่วไปนะคะ นี่ เหมือนไส้กรอกทั่วไป นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนขอทำให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวจูนจะให้ดูค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้จูนลืมบอกไปว่าให้เรามัด มัดท้ายอย่างนี้ค่ะ มัดหัวมัดท้าย เหมือนเวลาเราใช้ไส้หมูค่ะ สไตล์เดียวกันค่ะ แต่ที่ต่างว่าเป็นไส้หมูละกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็รัดอย่างนี้ค่ะ เนี่ยแล้วเราค่อยตัดให้มันสวยงาม เดี๋ยวขอห่อให้หมดก่อนนะคะ ส่วนนี้จูนจะทำเป็นแบบใส่พริกให้ดูนะคะ ก็ง่ายค่ะ เนี่ยพริกล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ เอาใส่อย่างนี้เหมือนเดิม เนาะ ตัดแรป ตัดแรปแล้วก็บิ้ว คั้นนะคะ <laughs> ใส่เม็ดพริก นี่เลย ใส่เม็ดพริก แต่จูนชอบแบบไม่มีเม็ดพริกค่ะ จูนก็เลยไม่ได้ใส่ให้ดูก่อนหน้านั้น แต่นี่จะทำวิธีที่คนบ้านเราก็จะมีใส่เม็ดพริกด้วยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วน ม้วนปกติ ก็โรโรค่ะ เดี๋ยวจูนมัดตรงท้ายตรงนี้ก่อน ตัดเล็กไปค่ะ ตัดน้อยไป แต่ไม่เป็นไร โฮมเมดแบบง่ายๆ เหมือนหัวจะขาด <laughs> อ่า ส่วนข้างนี้ก็ มาทำเหมือนเดิม สองสามวันได้กินค่ะ อากาศร้อนๆนี่จะได้กินเร็วหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวจูนจะทำต่อกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แหนมหมูแบบง่ายๆที่จูนทำนะคะ จูนใส่พริกได้สี่ก้อนค่ะ แล้วก็ธรรมดาสามก้อนค่ะ เราเก็บไว้ สองถึงสาม วันในอุณหภูมิห้องค่ะ ได้กินเลยค่ะ อร่อยเลยแหละ